รัฐบาลนะคะพร้อมส่งเสริมการใช้ลายพระราชทานลายวชิรภักดิ์ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลายหัวใจและลายดอกรักราชภักดีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบลายพระราชทานเนื่องในปีมหามงคลนี้โดยมีลายพระราชทานหลักจำนวนสี่ลายนะคะก็คือได้แก่ลายวชิรภักดิ์ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลายหัวใจและลายดอกรักราชภักดีพระราชทานแก่ศิลปินช่างทอผ้าและหัตถกรรมไทยทั้งนี้รัฐบาลจะร่วมส่งเสริมสนับสนุนในการใช้ลายพระราชทานโดยจะนำลายพระราชทานมาตัดเสื้อผ้าให้สวยงามนอกจากนั้นนายกรัฐมนตรีสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเร่งรัดพิจารณารายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโดยเร่งรัดในการทำเรื่องชุดไทยพระราชนิยมเพื่อเสนอขึ้นทะเบียนต่อองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการจัดตั้งคณะทำงานด้านการป้องกันการเผาป่าระหว่างประเทศไทยกัมพูชาว่าในช่วง สามถึงสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตทั้งหลายเกิดขึ้นที่กัมพูชาค่อนข้างมากซึ่งกระทรวงต่างประเทศได้รายงานถึงความพร้อมของรัฐบาลกัมพูชาในการส่งทีมงานมาพูดคุยเพื่อหาแนวทางในการจัดตั้งศูนย์ฮอตไลน์เพื่อป้องกันการเผาป่าทั้งนี้นายกรัฐมนตรีค่ะได้เร่งรัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในงานที่เกี่ยวข้องจัดทีมไทยแลนด์เพื่อประสานงานกับรัฐบาลกัมพูชาโดยความร่วมมือในครั้งนี้จะเป็นการร่วมมือกันอย่างเป็นทางการแต่ระหว่าง สองถึงสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องและมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปค่ะ